เพราะแบบนี้อั้ม พัชราภาถึงไม่ค่อยไปงานเอฟแต่งเพื่อนในวงการบันเทิง เป็นตัวแม่ของวงการบันเทิงไม่ว่าจะขยับตัวทำอะไรก็มักจะมีแฟนคลับคอยจับจ้องอยู่ตลอดสำหรับอั้ม พัชราภาล่าสุดเมื่อวันที่ 2 เดือนมีนาคมปีพุทธศักราช 2566 อั้มได้ไปร่วมงานเอเป่งน้องสาวคนสนิทอย่างปอย ตอริสดอซึ่งหลายคนสงสัยไม้หันอากาศยอวอเอกอาทำไมอ้ำไม่ค่อยไปงานเอเป่งเพื่อนๆในวงการบันเทิง ล่าสุดวันที่ 3 เดือนมีนาคมแฟนเพจ Facebook อั้ม พัชราภาชัยเชยอัมพัชราปอแฟนคลับได้โพสต์ข้อความว่าเกรดความรู้หลายคนอาจสงสัยทำไมอั้ม พัชราภาแทบจะไม่ไปงานแต่งงานของเพื่อนหรือคนรู้จักในวงการบันเทิงสักเท่าไหร่นอกจากยุ้ยจิระนันท์และครั้งล่าสุดปอย ตอริสตา อ้ำเคยให้สัมภาษณ์ว่าสาเหตุที่ไม่ไปร่วมงานของเพื่อนๆหรือคนรู้จักเพราะอยากให้แขกผู้มีเกียรติและสื่อเป็นโฟกัสให้ความสำคัญกับคู่บ่าวสาวมากกว่า เพราะอยากให้เกียรติคู่บ่าวสาวหลายครั้งที่เธอไปซื้อนักข่าวมักจะมาโฟกัสที่ตัวเธอตลอดโดยเฉพาะชุดที่เธอจะใส่ไปร่วมงานและอาจจะเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่าแย่งซีนเจ้าสาวอีกสาเหตุหนึ่งคือติดงานและไม่สะดวกเดินทางไปร่วมงานนั่นเอง